ผู้รับชมทุกท่านครับ คลิป นี้ก็จะพูดถึงเรื่องการใช้ slider นะ slider horizontal slider นะครับในที่นี้ ก็ นะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันจะทำยังไงนะดูตัวอย่างที่เคยทำไว้ นี่โอเค นะครับ ต่อจากคลิปก่อนนะฮะก็ใช้ GUI เดิมนะฮะแต่นี้มันอาจจะดูยุ่งนิดนึง ตรงนี้ เราจะมี นะฮะตรงนี้ เราจะสร้างตัวนี้ขึ้นมานะครับ ลากตัวนี้ขึ้นมาตัวนี้คืออะไร ตัวนี้คือ horizontal ตัวนี้แหละ horizontal slider ตัวนี้ แล้วก็ เราจะลากตัวนี้ชื่อว่า spin box ก่อนหน้านี้เราใช้ double spin box เราลาก spin box ขึ้นมา แล้วเวลาเราเลื่อนเนี่ย เราเลื่อนค่า horizontal slider เนี่ยเลื่อนไปทางขวาเนี่ย ตัวเลขตรงนี้จะเปลี่ยน แล้วให้มัน get ค่าตัวเลขเนี่ย เอาไปรวมกับ ค่าข้อความ นะครับกับค่าพวก double spin box แล้วก็ write ออกมาเป็นไฟล์ text file นะครับจะดูแล้วครับว่าจะทำยังไง ก่อนอื่นก็ออกแบบก่อน อันนี้เดี๋ยวเราขยับ ไปข้างบนตรงนี้นิดนึง นะ ออกแบบ horizontal slider เราเอามาตรงนี้นะครับ horizontal slider horizontal slider เอาออกมาละนะ เราต้องปรับ มันปรับได้ก็คือ มันอยู่ในคลาสของ Q slider นะ Q slider ตรงนี้ถ้าเราอยากรู้ว่ามันมี properties อะไร ฟังก์ชันอะไร slot signal อะไร เราพิมพ์เข้าไป Q slider pyqt หรือว่าจะดูใน document ของ C++ ก็ได้นะ Q slider document อะไรเงี้ย Qt document นะ โอเค ตอนนี้เราพูดถึงการเซตค่าก่อน มันจะมีค่าตรงนี้ก็คือมันจะเซตค่าได้ว่าค่าต่ำสุดจะเอาเท่าไหร่ เอาที่ 1 ค่าสูงสุดจะเอาเท่าไหร่ เอาที่100อย่างไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วให้ step ไปทีละเท่าไหร่ไปทีละ1หรือว่าทีละ2อย่างเงี้ยนะฮะ แล้วแต่เราทำได้หมดนะครับ โอเค เราเอา1ถึง100แล้ว step ทีละ1นะ แล้วทีนี้ เราได้ horizontal slider ละ ทีนี้เราต้องการ spin box ตรงนี้นะครับ ก็คือว่าถ้ากด slider ให้มันมาโผล่ตรงนี้ spin box ตรงนี้ spin box ตรงนี้ เป็น Q spin box นะครับ Q spin box โอเค ทีนี้เราจะใช้ไอตัว signal and slot นะครับในการเชื่อม 2 ตัวเนี่ยว่าเลื่อนตรงนี้ให้มันปรากฏตรงนี้ให้มันปรากฏตัวเลขตรงนี้เราจะใช้ไอตัวเนี้ย edit signal slot เนี่ย กดตรงนี้นะ กดตรงนี้เปลี่ยนอันนี้มันเปลี่ยนโหมดปกติโหมด signal and slot เรามาไฮไลท์ตรงนี้ให้มันเป็นสีแดงๆนะ เราก็ลากเชื่อมมากันระหว่าง 2 ตัว 2 element เนี่ย เราบอกว่าถ้า value change value change ก็คือ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงค่านะครับโดยการเลื่อนสไลด์ไปทางขวา เนี่ย ใดๆเนี่ยนะให้ set value นะเป็นนี้เป็นหน่วยเป็น integer นะครับ integer ก็คือเลขจำนวนเต็ม ให้ set value ก็ตรงนี้ให้มันโผล่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วกดโอเคนะครับกดโอเคไป ทีนี้ โอเคละ เราทำถึงตรงนี้เราต้องไปดูผลลัพธ์อย่าลืมเซฟนะครับ Ctrl S ตรงนี้เมื่อกี้คลิปก่อน ลืมเซฟ นี่เราไปที่ compile ก่อน แล้วก็ไป deploy เดี๋ยวต้องเป็น y เมื่อกี้ภาษาไทยอยู่นะ ได้ตรงนี้ปั๊บ ให้เรากด reload ตรงนี้เลยได้ไหม มันจะไม่มานะกด reload ตรงนี้มันจะไม่มา ต้องไปตรงนี้ทุกครั้ง นะครับ ไป manage เนี่ย plugin เนี่ยแล้วก็เหมือนกับ refresh มันก็กด refresh อีกที reload กดตรงนี้โอเคนะฮะ เลื่อนค่ามันจะเปลี่ยนนะเนี่ย จนถึงอันนี้ค่าถึงค่ามันจะเปลี่ยน อ๋อเมื่อกี้เราไม่ได้เปลี่ยนนะฮะว่าให้มันถึง100อันนี้มันเป็นถึง99ไม่ได้เปลี่ยนก็คือ ปกติก่อน ตรงนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรนะอันนี้เป็นการทดสอบเฉยๆอันเนี้ยเราถึง99นะ โอเค อันนี้เรากลับไปใหม่ ใช่ไหมเลื่อนเนี่ย มันจะไปทีละหนึ่งไปทีละหนึ่งก็คือเราเป็น step ทีละหนึ่งใช่ไหม ที่เราเลือกใน property เราเลือกใน property เลือก property กดตรงนี้ step ทีละหนึ่งคือ single step อะไรเงี้ยนะหนึ่งอะไรเงี้ยไปทีละหนึ่งเราปรับได้ ทีนี้เรา โอเคไป เดี๋ยวนะ เราไปที่ Q นี่ โอเคมันยังไม่มีอะไรนะตอนนี้มันเวลาเรายังไม่ได้เขียนโค้ดว่าถ้ากดโอเคปุ๊บให้ write ตรงเนี้ย เลขตัวเนี้ยเข้าไปรวมกับไฟล์ ข้อความตรงนี้รวมกับข้อความตรงนี้แล้วรวมกับเลขของ double spin box แล้วก็ spin box โอเคเราต้องมาเขียนโค้ดก่อนเขียนในไหน ก็เขียนเหมือนเดิมฮะใน pycharm เขียนตรงไหน ก็เขียนใน .py เนี่ย นะเพราะว่าเราต้องการให้ มัน process หลังจากเรากดโอเคมัน process ในบล็อกของ if ตัวนี้ แล้วจะเขียนตรงไหนก็เขียนตรงฟังก์ชันนี้ เขียนยังไง เดี๋ยวลองดูนะฮะ เราจะต้องเขียน ตรงนี้ f write ก็คืออันนี้เป็นการสาธิตนะฮะ จะ write ตัวเลขนะครับของ horizontal slider เข้ามาด้วยร่วมกับ spin box ก็คือเราก็ต้องแปลงมันเป็น string ก่อนเหมือนกันนะฮะ string string แล้วก็ self self dlg นะฮะนี่เป็น syntax มาตรฐานที่เราต้องทำนะ spin box อันนี้เขียน spin box ก่อนเอา horizontal ก่อนก็ได้ จะได้มันมากับ horizontal slider นะเราไม่ได้เปลี่ยนชื่ออะไร เราเอา value ของมันมา โดยที่ value ของมันมันก็จะเป็นตัวเลขนะครับ ทีนี้เราจะต้องแปลงเป็น str อย่างนี้เรา copy เลยก็ได้นะจะได้ไม่ต้องเขียนต้องพิมพ์มากนะ ตรงนี้เราเป็น spin box ธรรมดา spin box spin box แล้วก็ slider เดี๋ยวเราดูชื่อหน่อย ชื่อ spin box ใช่ไหมชื่อ spin box ธรรมดา spin box ธรรมดานะ ชื่อ spin box ธรรมดา นะ โอเค ทีนี้น่าจะโอเคละ เพราะว่าไอ้ฟังก์ชันนี้ มันก็เป็นฟังก์ชันเดียวกันกับ3 2คลิปก่อนหน้านี้ ก็เรียกฟังก์ชัน self write ตรงนี้นะฮะ แล้วทีนี้ ทำไง เราก็ไป compile นะครับ ก็กด yes ไป นะแล้วก็จากนั้นเราก็จะเป็นอย่างนี้ โอเค เขียนไฟล์นะครับ แล้วจากนั้น save ก็คือเราเขียนไฟล์ตรงนี้ double spin box แล้วก็ slider อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ .txt โอเค slider txt อันนี้ก็เลขหน่อย เปลี่ยนเลขหน่อยนะฮะ ส่วนตัวนี้ เลื่อนอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะมีชื่อตรงนี้ แล้วก็บวกกับตัวเลขนี้ แล้วก็บวกกับตัวเลขของตัวนี้นะครับ horizontal slider แล้วก็บวกกับตัวเลขตัวนี้เหมือนมันจะติดกัน แต่ไม่เป็นไรนะ ซึ่งอันนี้เป็นการสาธิตนะว่ามันจะเป็นอย่างนั้นไหม อันนี้คือ เราคาดว่ามันจะต้องได้อย่างนี้ ถ้าเรากดโอเคปั๊บแสดงว่า ตรงเนี้ยฟังก์ชันนี้จะถูกเรียกนะเรา โอเคนะ ถ้ามันเป็นไปอย่างที่เราคิดนะครับ โปรแกรม ปึ๊บไม่มีปัญหาอะไร ไม่มี สัญญาณใดๆ ตรงนี้ มันเขียนไฟล์ให้เรา 1638 โอเค เขียนไฟล์ นะเขียนไฟล์ slider ตรงนี้ slider เอ มันเหมือนไม่ อ๋อมันเหมือนว่ามันยังไม่เอาตัวนี้ไป นะครับ เดี๋ยวนะ ตรงนี้ set value ทำถูกใช่ไหม set value นะ value change set value โอเคละนะครับ จากนั้นก็ horizontal slider horizontal slider เดี๋ยวนะฮะ มันมีหรือเปล่า ตรงนี้ชื่อ horizontal slider horizontal slider เราก็ไปดูในโค้ดเรา horizontal slider f light spin box spin box spin box ตรงนี้นะ flight เรา a flight ลองดูอีกที นะครับ เราก็ลองชื่อ final นะครับ txt ทดสอบ final แล้วกัน txt ตรงนี้ แล้วตรงนี้ กดโอเคตรงนี้ไป ครับ ตรงนี้ เป็นของ line text line edit text ตรงนี้เป็นของ double spin box ตรงนี้เป็นของ horizontal slider ตรงนี้เป็นของ spin box โอเคครับ เราก็ทำได้นะ ส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้ โดยที่คลิปนี้โฟกัสกับตรงนี้นะ นะครับ โอเค ใน คลิปซีรีส์ในช่วงนี้นะครับ ในเรื่องของการเจาะ การใช้นะครับ user interface ใน Qt ตรงนี้นะครับ element ทุกอย่างเนี่ยนะครับ ก็ เราก็ได้เรียนรู้หลายเครื่องมือนะฮะ ซึ่งสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้พัฒนาเครื่องมือเล็กๆของเราได้ แต่ทีนี้ ใน ชุดคลิปซีรีส์ต่อไปนะครับ จะพูดถึง QGIS Custom Widget เราจะใช้ยังไงไอตัวข้างในเนี่ยมันมีหลายอย่างเลยมากเลยให้เราได้ลองใช้นะ เราจะพูด หลายๆ คลิปข้างหน้าจะพูดในส่วนนี้นะครับ ซึ่งเป็น section ที่ 3 นะครับ ที่เราจะพูดกันในเรื่องของ ปลั๊ก การพัฒนาปลั๊กอินด้วย Python 3 นะครับใน QGIS ครับ คลิป นี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมครับ